แล้ว
อ่ะแล้วแม่นั่งไหนอ่ะ
หมอลูกก่อน
เดี๋ยวแม่มายุ่งนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อันเอ๋จ้าเอ๋กันอ่ะยิ้ม กล้อง เอ๋
อ้าวเริ่มไหม
แล้วก็
นี่ที่
ลุกลุก
อันนี้วิดีโออยู่แล้ว
เยยาหน่อยอ่ะเร็วเยยาหน่อยเร็ว
ลุกลุกลุก
นี่แม่นั่งตรงนี้
แม่เขา
นี่
เดี๋ยวแม่นั่ง
ไปด้วยไปด้วย
น้อง
น้องมีรีโมทมา
แม่จะนั่งนี่
เขาเตรียมพร้อมแล้ว
แม่แล้วเราเป็นประธานเรามานั่งนี่เราเป็นประธาน
เนี่ย
อ้าวเริ่มบังกันหมดเลยดู
ไม่ใช่
แม่
ให้มันลายไปก่อน
ป้ามาให้ขับเฟซมา
ไม่
มาอ่ะ
มาเพ่
ป้าตัวสวยกว่า
อะไรเอ่ยไม่เข้าอีก
ใครไม่
ไปเอาผ่ามา
เขาบอกแล้วเขารู้จัก
บอกไม่มองเลย
ปีใหม่จ้า
ตั้งไว้ใช่ไหม
สวัสดีปีใหม่จ้า
จ้าเดี๋ยวแม่จะเอาผ่า มาอ่ะยกมือ
Happy New Year
สู้สู้สู้
แม่สู้
เจ๊
เอาเลยเอาเลย
แข็งแรงแข็งแรงค่ะ
ไม่บอกนี่จะกดเก็บให้
เก็บได้เก็บ
กดติดให้
ไม่วิดีโอยัง
ไปขอพรเลย
เขาขอสามตัวตัว
ดังดังดัง
ใช้แต่โอเลยไม่ได้พรเลย
ตัวเองจะบอก
ฉลาดได้เลยอ่ะ
มีมุกอีก
ซื้อไปก็ถูกกันนะ0 ถึง 9แม่
0 ถึง 6อ้าวให้พรลูกๆก่อน
เขาบอกให้แล้วอยากตายเลยนึกเอาเอง
อ๋อ
เธออยากถูกหวยเธอก็ดึงเอา
ไม่ไหว คู่กับแม่ให้ แม่ไม่ได้ให้ เป็นงั้นไป
เอาของน้ำมือไงหนาว
ซื้ออะไรบอกไปนะ
ไปห้องน้ำก่อน
ทุกวันนะ
เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยนะ
มันได้พอ
เห็นไหมเห็นไหม ให้คนเดียว
เห็นเขาเปล่าเนี่ย
เราเปล่า
เห็นเขาเปล่าเนี่ย
ก็แค่อันเดียวเลย
เข้าไม่ได้เข้าหลังบ้านในบ้านไอ้เนี้ย เข้าไม่ได้เข้าในบ้านก็ได้
นอนสบาย
อ่ะ
เข้ามาอีกทีมา
ป้าเข้ามา
ไป
นอนไปเลย
ไม่ยอมเข้าไป
เด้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 
เงยหน้านะจ๊ะ เงยหน้าหน่อยโอ้ยนายอ่ะสู้สู้สู้ทางนี้ นิ้ว สามนิ้วเลย
Happy New Year
กดไปก็ไม่รู้เนี่ย
ให้พอ
จะต้องไปตรวจเอง
ขอให้รอ
พอซ้ำ
เราจะ เราให้ไม้ แบบว่า
เป็นไรธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
เก็บขาไม่หมดไปหน่อย
ธรรมศาสตร์
ธรรมชาติ
ตั้งใจฟัง
แม่หนูขอสามตัวบนค่ะ
แม่บอกให้ไม่ไหวหลายคน แม่เดี๋ยวพี่หน้ามาอีกนะอยู่รอนะรอนะ
แข็งแรงแข็งแรงไว้
ไหวเลย
ลุกไว้ลุกไว้
จะไปด้วยจะไปด้วยจะไปกับเราด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จะเดินทางไปก็เราด้วยทีมทีม
ถ่ายรูปเดียวแม่
ไหนอะ
ถ่ายรูปเดียวแม่
ไป
สวย
ไปของโอ้โหมีเดียวมีหมา
ช่วย
เนี่ยแม่เนี่ย
เอวหวานไงเจ๊ เอวหวานไง
ยักษ์ตายตายเองได้
แล้วมาไหลอ่ะเจ๊เหนียวไอ้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ก
ยังแต่เจ๊เหนียวไอ้เนี่ย